ว้ายตายแล้วตัวอย่างที่ดีขอบคุณมากครับคุณแม่
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ต้องคล้องคอแค่นี้ก็ดีใจแล้ว นี่เพลงแรกพี่ยังได้แค่นี้เนี่ย
ถ้าถ้าเพลงต่อไปนี่ผมบอกว่าเต็มไม้เต็มมือเต็มคอเต็มตัวแน่
พี่เตรียมมาเพลงเดียวด้วยดิ
อ้าว
อ๋อมาอีกแล้วครับ
นี่มาอีกแล้วเรื่อยๆเลย
เอางี้ละกันช่วงนี้ถือโอกาสให้แม่แม่มาเมตตาพี่แล้วกันเอาพี่นั่งรอ
อ่ะ
พี่อยากจะบอกว่า พิธีกรก็ใช้ตังค์เป็นครับเจ้านาย
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ผลงานเพลงต่อไปน้องลีโอ
นี่ เพลงนี้เลยฮะรักคุณยิ่งกว่าใครครับ
โอ้โห
ครับ
สองใบเท่ากันต่างกันแค่สีแค่นั้นเอง โอ้โหสองใบด้วย สีน่ารักนะคุณแม่ เชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเชื่อ
สนุกไปพร้อมกันกับพวกเราในช่วงสุดท้ายครับ
เอออ่า
รักคุณสิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเราเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ เอ๊ะด้านหลังเดินมาให้ผมหรือเปล่านะ
คุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ถ่ายรูป
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ เอาผมเป่าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ บอกคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ว่าไป
รักแต่คุณ
รักแต่คุณ
รักแต่คุณรักคุณหมดใจ
น่ารักที่สุด รักคุณจะยิ่งกว่าใครละปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ขอบคุณครับ
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
พร้อมกัน รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
ยังไง
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
ตรงกลาง
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
คุณแม่ เอาพิธีกรอุ้ย
ลบลบ
อ่าเดี๋ยวผมหลบให้คุณพี่
ลบศิลปินลบนี่
มาแล้วคุณพิธีกรขอบคุณนะครับขอบคุณครับ มาแล้ว สีสวยนะแกรอบนี้
เนี่ยก็นิดนึงน้อง
เออนิดนึง
เนี่ยวันนี้หมดไปสามพันกว่า
อ๋อหมดหมดค่ากับข้าว
แทงหวย
วันนี้มีใครถูกหวยบ้างไหมจ๊ะ
เสด็จเลย
อ๋อถูกกินผมว่าแล้วทำไมวันนี้ดู
ขอบคุณครับ
ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยกันเท่าไหร่นะ
เคยเคยเห็นมุกเก้าสิบไหม
ทำไมฮะ
เคยเห็นเคยดูไหมมุกเก้าสิบน่ะ
ยังไงฮะ
ลิฟกับออยอ่ะ
อ๋อลิปออย
สวัสดีครับผมลิฟครับสวัสดีครับผมออยครับ
ผมออยครับ
เคยดูไหมเกิดไม่ทันสิ
ดูฮะ
ไม่ทันสิ
แก เกิดไม่ทัน
ผม
ผมไม่ทันนะสิ
น้องลีโอจะมาทันช่วงคลิปหลุดของพี่ออยมากกว่า
เหรอ มีหลุดมีหลุดด้วยเหรอ
นะฮะ นี่ฮะ
มีด้วยเหรอขอสักหน่อยได้ไหมล่ะ ลองพูดที่สวัสดีครับผมลิฟครับ
สวัสดีครับผมลิฟครับ
สวัสดีครับผมออยครับ
ผมกลับแล้วครับ
อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่น่าเล่นเลยว่ะ
ไม่นานไม่นาน
เงียบกิ๊บเลยอ่ะโอเค